สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณเลลีลีได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ฟังแล้วไอ้ไหนจะโดนหนักกว่าเพื่อน ต้องอยู่กับมัน เคารพมัน เคารพนางแตน ถึงจะอยู่ได้ แกกับนางแตนก็ใช่ย่อย อยากจะเป็นนายคุณ แต่ลืมกำพืชแท้จริง และเป็นขอทาน ยาวกว่านี้ตัดมาสั้นๆ ส่วนประเด็นหลักกุนซือไม่ชอบไอ้ไหน ไม่ให้เข้าพื้นที่ถ่ายคลิป
นายโพธิ นายโพธิบอกว่า นายโพธิพูดกับป้าแตนว่า เจ้ามีปัญหาอะไรกับคลิปค่อยนักหนา เจ้าอิจฉาค่อยที่ค่อยมีคลิปมากกว่าเจ้าใช่ไหม คลิปค่อยยอดวิวหลักร้อย เจ้ามีปัญหาอะไรกับคลิปค่อยนักหนา นี่คือคำพูดของนายโพธิพูดกับป้าแตน เฮ้ย นายโพธิพูดได้ขนาดนี้ แสดงว่านายโพธิไม่เคยให้เกียรติไม่ให้ให้ความเคารพลุงป้าเลยใช่ไหม ที่ผ่านมานายโพธิต้องการที่จะทำคลิปอย่างเดียวใช่ไหม เรียกยอดวิวเพื่อมีรายได้เข้ากับครอบครัวตัวเองใช่ไหม แล้วนายโพธิใช้คำพูดอย่างนั้นกับป้า ลุงต้องออกโรงขึ้นมาพูดว่าอ้าว ทำไมนายโพธิคิดแบบนี้ จนพี่เหน่งต้องออกอาการเมื่อคืน ลุงไม่เคยเห็นพี่เหน่งนะ เกิดอาการโมโหเมื่อคืน พี่เหน่งโมโห ทำไมมันมีความคิดแบบนี้อยู่ในตัวของนายโพธิ แล้วทีนี้ พอลุงพูดออกมา ลุงก็ได้ตัดสินใจบอกว่า งั้นลุงให้นายโพธิกลับบ้าน ถ้าช่างพงไม่มาต่อยกลับ ลุงให้นายโพธิกลับบ้าน แล้วนายโพธิพยายามที่จะบอกว่า เจ้าไล่ค่อยออกจากนอกพื้นที่ใช่ไหม เจ้าหมายถึงตัวลุงนี่แหละ เจ้าไล่ค่อยออกจากพื้นที่ใช่ไหม ลุงพยายามบอกว่าลุงไม่ได้ใช้คำว่าไล่ เนี่ยเจ้าไล่ค่อยเจ้าไล่ค่อย อ๋อแสดงว่านายโพธิอยากได้ยินคำว่าไล่ออกจากพื้นที่ใช่ไหม ลุงก็บอกได้ ถ้าวันนี้นายโพธิต้องการคำว่าไล่ ลุงจะบอกว่าวันนี้ลุงไล่นายโพธิออกจากพื้นที่โอเคนะ ตามนั้น นั่นคือสิ่งที่นายโพธิกระทำกับลุงกับป้า ถ้านายโพธิรู้จักให้เกียรติเจ้าของสถานที่นายโพธิบอกว่าการการไปสมัครงาน ในแต่ละบริษัท มีไหมบริษัทออกมารับสมัครงาน รับสมัครพนักงานเข้าไปทำงาน มีแต่พนักงานเข้าไปสมัครงาน กับบริษัทนั้นๆนี่มันไม่ใช่บริษัท ที่มีใบสมัครงาน แต่มันเป็นการมาถ่ายทำชีวิตลุงป้า โดยที่ลุงป้าเปิดอิสระให้ทุกคนเข้ามาถ่ายทำชีวิต มาถ่ายความเคลื่อนไหวของลุงของป้า โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เพียงแต่ให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความเข้าใจกัน ทำอะไรถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนั่นคือสิ่งที่ลุงต้องการ แต่นายโพธิเอาเหตุผลตรงนี้ขึ้นมาพูด ลุงก็เลยบอกว่า ถ้านายโพธิคิดว่าการเข้ามาอยู่ในพื้นที่เหมือนการเข้ามาสมัครงาน มันไม่มีบริษัทไหนในประเทศนี้ในโลกนี้ ที่นำเอกสารใบสมัครงานออกไปหาพนักงานมันน้อยมากที่จะมี มันมีแต่คนที่เขาอยากทำงานแล้วเข้าไปในบริษัทแล้วกรอกใบสมัครเพื่อที่เข้าทำงาน คุณนรินทร์ขอบคุณครับ <coughs> ถ้าแผนก personnel หรือแผนกบุคคล ทั่วไป ที่เขาอยู่ในบริษัทนั้นๆ เขาไม่เรียกคุณมาสัมภาษณ์ คุณก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปทำงาน แต่ถ้าวันนี้ พื้นที่บ้านจำปาดง พื้นที่ที่ลุงป้าลุงพลป้าแตนอยู่ ถ้าเปรียบเสมือนบริษัทบริษัทหนึ่ง ต้องมีใบสมัครงานมาเพื่อที่ กรอกข้อมูลส่วนตัว ของ พนักงานทุกคน ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวก่อนที่จะพิจารณาว่าจะให้อยู่ในพื้นที่หรือจะไม่ให้อยู่ในพื้นที่ อยากให้มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ในความคิดของนายโพธิ มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมที่นายโพธิต้องการ ซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลที่มันจะฟังแล้ว มันควรจะเป็นอย่างนั้นไหม เมื่อก่อนนายโพธิ อยู่ที่บ้านกกอก นายโพธิทำคอนเทนต์ เฝ้าบ้านลุงบ้านป้าเวลาป้าลุงไม่อยู่ จริงๆแล้วนายโพธิไม่อยากจะเดินทางไปด้วยซ้ำนายโพธิไม่อยากจะเดินทางไปในทุกๆที่ที่ลุงป้ากับ YouTube ช่องอื่นๆไป นายโพธิไม่อยากจะเดินทางอยากอยู่ในพื้นที่ แต่นายโพธิก็ยังมีคลิปลงมียอดคนดูเยอะแยะมากมาย เหมือนการดูแลบ้านให้ลุงให้ป้า เหมือนเป็นรปภเฝ้าบ้านให้ลุงให้ป้า นั่นมันเป็นคอนเทนต์ที่นายโพธิทำขึ้นมา ว่าดูแลลุงป้าห่วงใยลุงป้านายโพธิคงจำ จำวันที่นายโพธิเดินทางมาครั้งแรกไม่ได้ นายโพธิเดินทางมาเพื่อที่จะมาทำอะไร มาขายผ้าเสื้อสกรีน สกรีนช่องนั้นช่องนี้ใครสั่งสกรีนอะไรเสื้อลงลงไปในเสื้อ นั่นคืออาชีพของนายโพธิ นายโพธิไม่ได้มาให้กำลังใจลุงป้าแต่มาขายสินค้า เพื่อให้ครอบครัวตัวเองอยู่รอด จนภายหลังมีคนแนะนำให้นายโพธิทำ YouTube นายโพธิทิ้งอาชีพเดิม เพื่อที่จะมาติดตามชีวิตลุงป้า เพราะมันมีรายได้มากกว่าที่จะไป สกรีนเสื้อ อันนี้คือความจริง การทำคลิปลงในช่องในแต่ละวันมันมีรายได้มากกว่าการสกรีนเสื้อในแต่ละวัน นั่นคือสิ่งที่นายโพธิตัดสินใจมาทำ YouTube เต็มตัว โดยทิ้งอาชีพเดิมไว้ คุณลาวันขอบพระคุณนะครับ เมื่อคืนทำให้ลุงเห็นว่านายโพธิ ไม่ได้มีความจริงใจกับลุงเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่เคยให้เกียรติลุงเลยแม้แต่น้อย และพยายามใช้คำว่าถูกไล่ออกจากพื้นที่ตลอดเวลา ในการทำคลิป นั่นคือความต้องการของนายโพธิอยากได้คำว่าเจ้าไล่ค่อยออกจากพื้นที่ใช่ไหม เมื่อต้องการลุงก็พูดให้ ลุงเคยเตือน เคยบอกนายโพธิแล้วการที่ทำคลิปแต่ละคลิป ในพื้นที่จำปาดงแม่แพทย์อเมริกาขอบพระคุณครับ ลุงพยายามทำพยายามบอกนายโพธิว่าการทำคลิปต่างๆขยงขยะ ในครัวในอะไรห้องนงห้องน้ำในพื้นที่ต่างๆนู่นนี่นั่น อย่าไปบิ้วจะไปพูดอะไรมันเยอะแยะมากมายเป็นประเด็นสร้างประเด็นขึ้นมาอะไรที่มันเป็นประเด็นก็อย่าไปพูด มันดราม่าทัวร์มันลงช่องนั้นช่องนี้ทัวร์ลงคนนั้นคนนี้ ลุงเตือนประจำลุงบอกนายโพธิประจำอย่าไปทำแต่นายโพธิพยายามที่จะไปทำเรื่องอื่น เมื่อคืนนายโพธิก็พยายามพูดถึงนะครับว่า มีสองคนในพื้นที่แม่อยากให้ผมไปถ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ย คนคนนั้นก็คือพี่เหน่งกับเมเดนั่นแหละ เพราะอะไรนายโพธิ ทำคลิปมากจนเกินไปจนห่วงความรู้สึกของคนอื่นที่อยู่ในพื้นที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่เขายังอึดอัดรู้สึกอึดอัดเลย เหน่งต้องเอ่ยปาก ไม่ให้นายโพธิไปถ่ายทำ ในพื้นที่ของเขา เขาต้องการเป็นเป็นที่ส่วนตัวเขาหน่อย นี่ตื่นเช้ามาต้องมีประเด็นตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งเขาไม่ชอบ เพราะเขาไม่อยากมีปัญหาอะไรกันเพราะเขาอยู่กันง่ายๆพี่เหน่งเมเดย์เขาอยู่กันง่ายๆ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ต้องเดินยกมือไหว้ตลอดเวลาเลยท่านพ่อขุน มีคุณงามความดีอะไรคนเขาถึงต้องให้เกียรติให้ความเคารพอ่ะพวยเอ้ย ลืมตัวหรือว่าเป็นจำเลยอยู่นะ เลิกเรียกตัวเองแกสองตัวว่าลุงป้าเหอะ ไม่เชื่อว่าไหนจะกล้าพูด เองต้องไม่ลืมว่าเองมาจากไหนอย่างไรนะ เส้นทางการจะขึ้นปกครองคนของของแกเองสองคนมันสีดำมันไม่ได้เกิดจากการสั่งสมบารมีสั่งสมพระเดชพระคุณด้วยใจแต่อย่างใด ก็ไม่แปลกที่คนอื่นจะมองเองสองคนก็แค่คนบ้านๆทั่วไป ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดต้องก้มหัวให้ ตัวเองยังไม่ให้เกียรติเขาเลยเปิดอิสระที่ไหนเขาทำงานแลกกับการถ่ายคลิปนะ ออกมาเลยออกมาแฉพวกมัน รู้อะไรแฉให้หมดจัดไปเลย ใหญ่มาจากไหนแตะต้องไม่ได้ ตำแหน่งจำเลยคดีอาญา นี่คือนางจำเลยกับนางจำเลยยังจะทำเป็นคนสำคัญ สั่งคนนั้นสั่งคนนี้ ดูเหมือนเจ้าคุณหญิง เจ้าคุณชาย โถสำคัญตัวเองสูงส่ง แต่ไม่รู้จะเข้าวังตอนไหน โถโถ พ่อคุณแม่คุณ จังจังอะไร ขนาดหลานแค่สามขวบ สองคนผัวเมีย พวกมันยังทำได้ นับประสาอะไร ที่มันจะทำกับพวกยูทูบเบอร์ไม่ได้ มันทำได้ลงคอ ทำกับเด็กสามขวบ แล้วพวกยูทูบเบอร์ก็คือคนอื่นๆ คนอื่นที่มาอาศัยมัน เมื่อมันไม่มีประโยชน์ มันก็ฉีกหัวหนี อยู่กันสองช่องมองไม่ผิดหรอกนะ สองผัวเมียผู้นำวิญญาณนั้นไม่ใช่คนดี มันเป็นสิทธิ์ของยูทูบเบอร์ บักจำเลย ขนาดเขาถวายตัว แรงกายให้พวกแกขนาดนั้น แกก็ยังว่าเขาไม่เคยให้เกียรติ จำเลยแกสองคนอีกหรือ ไงแกสองคนยังไม่เคยให้เกียรติพวกเขาเลย แกเคารพพวกเขาบ้างไหม ที่เขาช่วยแกมาสามปี แล้วจนแกสองคนผัวเมีย มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน แถมได้ใช้เงินแบบฟรีๆ พร้อมแรงงานฟรีอีกต่างหาก หัดสำเนียกบ้างนะจำเลย มีค่าเป็นแค่จำเลยฆ่าเด็ก รับกรรมที่ตัวเองทำต่อไป